สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รายการกระจกกรรมกับเนื้อหาสาระของเอ่อเรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินมาและอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องพระชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้ในในเรื่องของมหาชาติเวสสันดรเนี่ย ความเป็นจริงแล้ว พระเวสสันดรท่านท่านคิดว่าในขณะที่บ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อีกบ้านเมืองหนึ่งนะคะ แห้งแล้งขัดสนยากจนเนี่ย ถ้าเราไม่ให้ในสิ่งที่เขาขอเนี่ย คงจะทำให้เกิด โจรหรือเกิดอะไรต่างๆนานาที่ คนที่ต้องบอกว่าคนที่ หลังชนชนกำแพงแล้วก็อาจจะทำอะไรได้ อาจจะปล้นฆ่าทำให้เกิดความสูญเสียของเมืองของท่าน ท่านก็เลยยกนะยกช้างที่เป็นคู่บ้านคู่เมือง เป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองให้กับอีก เอ่ออีกเมืองหนึ่งไป นี่คือเรื่องราวของมหาชาติเวสสันดร ในส่วนในส่วนของ คนที่ฟังนะคะ ในส่วนของคนที่ฟังเทศมหาชาติ ส่วนมากนะคะตามบ้านนอกก็จะจะมีกิจต้องบอกว่าต้องมีกิจกรรม ทางทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแทบจะทุกวัดนะคะจะเทศจะเทศมหาชาติ พระเวสสันดรในพรรษาหรือนอกพรรษาเกือบจะทุกวัดในแต่ละหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ผู้คนที่ไปนั่งฟังเทศมหาชาติ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานต่างๆนานากันไป โดยโดยส่วนตัวแม่ชีแล้วแม่ชีคิดว่าแม่ชีได้มารับรู้รับทราบเรื่องเทศมหาชาติเนี่ยตอนที่แม่ชีได้มาอยู่กับ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ที่วัดพิชัยญาติ เพราะว่าท่านจัดให้มีการเทศมหาชาตินำนักเทศนะคะนำพระนักเทศให้มาเทศแล้วก็พระนักเทศเนี่ย ท่าน ต้องบอกว่าขณะที่ท่าน เริ่มเทศเนี่ย ท่านขึ้นไปอยู่บน บัลลังก์ต้องเรียกว่าธรรมะเทศเนี่ย ท่านไม่ตกเลยค่ะเสียงไม่ตกตัวไม่ตกคือตั้งตรงอยู่ในอยู่อยู่ในอยู่ในการเทศแม่ชีเฝ้ามองพระนักเทศทุกรูปแล้วแม่ชีคิดว่า จากศีลที่บริสุทธิ์แล้วก็จากความรู้นะคะ ความรู้รอบในองค์ธรรมต่างๆ ที่ที่เกิดขึ้นในมหาชาติเวสสันดรเนี่ยทำให้ท่านเทศมาด้วยความสนุกสนานและด้วยด้วยความไพเราะ ผู้ใดที่ฟังเทศมหาชาติเราจะเกิดบุญมหาศาลอย่างไรเนี่ยแม่ชีแม่ชีอยากบอกว่าอย่างที่หนึ่งรักษาศีล นะคะ รักษาศีล อย่างที่สองทำทาน ในขณะทำทานก็คือฟังเทศมหาชาติแล้วก็ติดกันเทศมหาชาติ ในขณะที่พระกำลังเทศอยู่ เราเดินไปนะคะ เดินไปอธิษฐาน อธิษฐานทรัพย์ของเราว่า ทรัพย์ของข้าพเจ้าบริสุทธิ์ดีแล้วขอน้อมถวายเป็นกุศลแก่เทศมหาชาติในครั้งนี้ แล้วก็ความรู้ใดที่พระพระสงฆ์ที่กำลังเทศความรู้ใดที่ท่านมี ขอให้ความรู้นั้นส่งผลให้เรา มีสติมีปัญญาในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างถูกต้อง แม่ชีตั้งจิตอธิษฐานว่า ไม่ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาเมื่อเห็นข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายจงมีศรัทธาในทานที่ข้าพเจ้าได้สร้าง แม่ชีศึกษา พุทธประพุทธประวัติพอสมควรแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นนะคะ ได้ได้มีโอกาสเป็นผู้ถ่ายทอด ถ่ายทอดพุทธประวัตินะคะในแต่ละพรรษาแต่ละพรรษา ให้แก่ญาติโยมและก็พระสงฆ์ที่จะต้องเรียนพระธรรมวินัย อันนี้ก็ได้ทราบมาว่า พระมหากษัตริย์ในสมัยพุทธกาลก็มีพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อท่านเลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ให้ทานโดยการตั้งโรงทานไว้สี่ทิศ การได้เข้าไปค้นหาแล้วก็ค้นพบเรื่องเรื่องการให้ทานเนี่ย ทำให้แม่ชีลุกขึ้นมา ทำบ้างนะคะ การตั้งโรงทานนะคะ การตั้งโรงทานของแม่ชีเนี่ยแม่ชีมีโอกาสตั้งโรงทานที่สนามหลวง ในวันที่ห้าธันวาคมเป็นวัน เฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีลูกศิษย์นะคะจำนวนเป็นร้อย คนที่ตักก็ไม่ใช่เจ้าภาพนะคะ แล้วก็คนที่ต้มแกงก็ไม่ใช่เจ้าภาพ เพราะว่าเจ้าภาพไม่ได้มาแสดงตัวในที่นี้ คือมอบทุกอย่างให้แม่ชีดูแลแม่ชีก็เลยต้องมา เรียกคนที่มาตักที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ยให้ฟังว่าการให้ของเราเราไม่ได้ติดป้ายไว้ว่าให้ทานคนละหนึ่งชามหรือหนึ่งชิ้น เราเขียนว่า all for free คือ โรงทานที่กินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนฝ่าจะหมด แล้วก็ทุกคนเนี่ยยิ้มไว้เวลาตักให้ให้ เวลาตักให้คนที่มารับเนี่ยอย่าไปมองหน้าคนที่รับ เพราะเราถ้าเรามองหน้าคนรับอ่ะเราจะให้ไม่ได้ เราจะเห็นว่าเขามาเอาหลายครั้ง มันเป็นการทดสอบใจเราว่าเราจะให้เขาได้แค่ไหน แล้วมันเกิดอัศจรรย์ค่ะว่าการการแจกทาน คนที่ไม่เคยให้นะคะคนที่ไม่เคยให้ไปยืนตักอยู่เนี่ยไม่มีคนเข้ามารับเลย ไม่มีคนเข้ามารับเลยแม่ชีเดินไปเดินมาแม่ชีก็สังเกตว่าอ๋อน้องคนนี้ น่าจะไม่เคยให้ทานเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูดูแม่ชีนะแม่ชีจะทำให้ดู พอแม่ชีเปลี่ยนตำแหน่งนะคะแม่ชีเปลี่ยนตำแหน่งให้เขามาเป็นผู้ตักส่ง พอแม่ชียืนเพื่อจะให้เนี่ย คนต่อแถวยาวไปถึงวัดพระแก้วอะค่ะ เพื่อรับของจากแม่ชี ถามว่าเพราะอะไรแม่ชีดีกว่าเขาไม่ใช่ค่ะใจแม่ชีเป็นกุศล ใจแม่ชีอยากให้ แต่คนที่คนที่กำลังตักแจกเนี่ยเขาคิดนะคะเขาคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงคนในครอบครัวเขาว่าอาหารดีๆอย่างเงี้ยคนในครอบครัวเขายังไม่มีโอกาสได้ได้กินเลย ก็แม่ชีก็ต้องมาบอกว่าหนูมีบุญนะที่หนูได้มีโอกาสมาแจกหนูทำอะไรก็ได้ล้างชามก็ได้ล้างหม้อก็ได้ หรือหรือว่าจะหั่นผักก็ได้ทำอะไรก็ได้ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูแจกตรงนี้ไม่ได้ ในเรื่องของเทศมหาชาติแม่ชีคิดว่าการให้ทานในในขณะที่คนมาฟังเทศมหาชาติแม่ชีถวายบุญให้พระเวสสันดร และถวายเป็นปฏิปฏิบัติบูชาให้แก่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยทานนี้ โรงอาหารเราจะเปิดทั้งวันนะคะเปิดทั้งวันมีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีก๋วยเตี๋ยวน้ำมีมีทุกอย่างอะค่ะที่เป็นอาหารชั้นเลิศ แล้วก็บอกญาติโยมว่าญาติโยมที่จะมาฟังเทศน์บางท่านไม่สะดวกที่จะ รักษาศีลแปดก็ให้รักษาศีลห้า มันจึงทำให้แม่ชีรู้สึกว่าการให้ทานเนี่ยมันทำให้ จิตเรานะคะยกขึ้นไปเรื่อยๆจากการทำทานกับคนไม่มีศีลจนถึงกระทั่งทำทานกับคนมีศีลนะคะ แต่เรื่องการสร้างบุญในพระพุทธศาสนามันมันมีในสมัยของ พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะพระเจ้าอโศกมหาราชท่าน ท่านเป็นนักฆ่าที่ต้องเรียกว่า แผ่นดินเนี่ยเจิ่งนองไปด้วยเลือดจนจนท่านสังเกตถึง เท้าม้าค่ะที่ท่านขี่อยู่ ที่เท้าม้าเลือดท่วมกีบม้าเลยค่ะท่วมเท้าม้าเลยทำให้ท่านเกิดความสลดและสังเวชใจ และระลึกถึงพุทธานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนในที่สุด ท่านก็สร้างนะคะท่านสร้าง สร้างอารามสร้างวัดถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างจนมเหสีท่านเนี่ย รู้สึกไม่พอใจในการสร้างบุญของท่านนะคะแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าอโศกมหาราชจะถวาย เจดีย์นะคะแล้วก็ให้คนในเมือง ทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน เพื่อให้เพื่อให้มาอนุโมทนากับมหาเจดีย์นี้ ก็ได้นิมนต์นะคะก็ได้นิมนต์ได้ได้นิมนต์พระอุปคุต นะคะพระอุปคุตที่ ท่านอยู่ในสะดือทะเล นะคะอยู่ที่สะดือทะเล ขึ้นมาเพื่อรับบาตร ท่านท่านท่านมองเห็น พระอุปคุตแล้ว ท่านคิดว่า พระภิกษุรูปนี้ ดูอ่อนล้าอ่อนแรง ไม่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 รู้ว่าท่านภูมิรู้ภูมิธรรม หรือว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ด้วยพุทธานุภาพของท่านเนี่ยจะมีสักเท่าไหร่ ในในขณะที่ท่าน อุปคุต เดินรับบาตรอยู่ พระราชาได้ ให้ขับช้างตกมันนะคะ ให้ขับช้างตกมันเพื่อเข้าไปเหยียบ ภิกษุรูปนี้เพื่อเพื่ออยากรู้ว่าธรรมวิเศษหรือคุณวิเศษในพระรูปนี้มีหรือไม่ พอพอท่านให้ให้ใส่ช้างไปแล้วเนี่ย บังเอิญช้างเจอกับพระอุปคุตแล้วเนี่ยนิ่งไปเลยค่ะ นิ่งเหมือนหินไม่ขยับกระเยื่อน จึงทำให้ท่านเนี่ยได้มากราบขออโหสิกรรมต่อพระอุปคุตแล้วก็ได้กราบอาราธนานิมนต์ว่าจะนะคะ จะ ฉลองพระมหาเจดีย์แต่ต้องการฉลองอย่าง ต้องการฉลองอย่างสงบนะคะอย่างอย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง ในในครั้งนั้นเนี่ย พญามารได้ทราบถึงการที่จะฉลอง ฉลอง มหาเจดีย์ที่จะถวายเป็นพุทธบูชา พญามารก็ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาแต่แต่พระพระอุปคุตเนี่ยได้พบก่อน พระอุปคุตก็เลย เมื่อพบพญามารในในระหว่างทางก็เลยถอดประคตนะคะ ประคตก็คือที่ที่รัดคล้ายๆเข็มขัดนะคะที่รัดผ้าสบงของพระสงฆ์เนี่ย ถอดถอดตะคดแล้วก็อธิษฐานจิตโยนเข้าโยนเข้าไปที่คอของพญามาร แล้วก็เสกหมาเน่าตัวใหญ่ห้อยคอพญามารไว้ ห้อยไว้นะคะด้วยด้วยด้วยฤทธานุภาพแห่งบุญนะคะ ที่ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์และฤทธานุภาพนะคะต้องบอกว่า ของการปฏิบัติเนี่ย ทำให้พญามารต้องรับทุกขเวทนาอยู่ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน ทุกครั้งที่ท่านพยายามพญามารพยายามที่จะแก้ แก้ตะคดออกเนี่ยก็ทำให้ตะคดเส้นนี้ไฟลุกท่วมพญามาร อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเสริมนะคะเพื่อเพื่อเป็นความรู้ว่าเวลาเราไปทำทานเราอาจจะเจอใครก็แล้วแต่ที่มาขัดขวางทางบุญบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ทำใจอุเบกขาไว้นะคะอย่าไปโกรธตอบเขา เพราะว่าการโกรธตอบมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมามันทำให้เราขุ่นมัวและเสียเวลากับเรื่องนี้ ฝนโบกขรพรรษจะตกอยู่ตรงกันที่หกกษัตริย์พบกัน ผู้ยิ่งใหญ่ก็คือผู้ให้ทานที่ยิ่งใหญ่หกกษัตริย์เนี่ยพบกันคือพระพระพระเวสสันดรได้พบพระเจ้าสัญชัย แล้วก็พบ แม่นะคะ นางมัทรีก็ได้กลับมาพบลูก หกกษัตริย์เนี่ยเมื่อเมื่อมาพบกันก็ดีใจจนจนแบบว่าสลบไปเป็นลมไป แล้วฝนโบกขรพรรษก็ตกลงมา ความยิ่งใหญ่ของหกกษัตริย์นี้นะคะทำให้ฝน โบกขรพรรษตกมาอย่างอัศจรรย์ ลักษณะของฝนโบกขรพรรษเนี่ยสีเหมือนเท้านกพิราบ ใครต้องการเปียกก็จะเปียกนะคะใครไม่ต้องการเปียกฝนฝนเม็ดนี้นะคะหรือหลายๆเม็ดที่ตกลงลงที่ตัวก็จะเหมือนกับน้ำที่อยู่บนใบบัว ไม่ไม่เปียกคนนั้น น้ำฝนโบกขรพรรษเนี่ยจะไม่ฝังที่ที่แผ่นดินจนเจิ่งนองแต่ว่าจะทำให้แผ่นดินสะอาดในพริบตา ฝนโบกขรพรรษไม่ได้ตกครั้งเดียวนะคะ ฝนโบกขรพรรษตกสองครั้ง นะคะ ในครั้งหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ได้เสด็จนะคะโปรดพระญาตินี่พระญาติก็มีมีมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีความศรัทธาในการออกบวชของท่าน แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการออกบวช ท่านไม่ท่านไม่รู้จะทำยังไงให้ให้ญาติทั้งสองฝ่ายมีความเห็นในในทิศทางเดียวกันว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะไม่มันจะไม่พ้นวัฏสงสารถ้า ถ้าไม่ละนะคะถ้าไม่ละหรือไม่เว้น ท่านก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยการบันดาลให้ฝนโบกขรพรรษ เกิดขึ้นณท่ามกลางหมู่ญาติ ทำให้หมู่ญาติรู้สึกแปลกใจนะคะและมีศรัทธา เมื่อเมื่อฝนโบกขรพรรษตกลงมาพระญาติทั้งหลายก็มีความศรัทธาเลื่อมใส เข้ารักษาศีลปฏิบัติธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อฝนโบกขรพรรษหยุดลง ต้องบอกว่า พระนางผุสดีได้อธิษฐานไว้ ว่าถ้าชาติหน้ามีจริงนะคะ ก็ขอเกิดเป็นแม่ของพระพุทธเจ้านางตั้งจิตอธิษฐานไว้ แล้วการอธิษฐานนั้นก็สำเร็จนะคะก็สำเร็จจึงเป็นเหตุว่าเมื่อพระนางสิริมหามายาได้ประสูตินะคะพระโอรสคือเจ้าชายสิทธัตถะ พอครบเจ็ดวันพระนางก็ต้องสิ้นชีพนะคะ แล้วก็เกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต วันเดียวกันกับการเกิดของพระพุทธเจ้ามีมีสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกพร้อมกันเจ็ดอย่าง นะคะเขาเรียกสหชาติอย่างที่หนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดนะคะองค์ที่หนึ่งก็คือ พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วก็พระนางโคตมีประชาบดีที่เป็นพระน้าเนี่ยได้คลอดลูกนะคะเป็นพระอานนท์นะคะแล้วก็นางพิมพาก็ได้เกิดวันเดียวกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระอานนท์มีพิมพานางพิมพาแล้วก็ต้นโพ นะคะต้นโพ แล้วก็ บัวนะคะ ต้นบัว นายชนะแล้วก็มีมหาอมาตย์กาลุทายีเกิดขึ้นแล้วก็มีม้ากันทกะที่เกิดขึ้น ต้องเรียกว่า สองพันหกร้อย กว่าปีเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ ต้นต้นไม้ที่เกิดขึ้นพร้อมพระพุทธเจ้าคือต้นโพแล้วก็ที่เราเห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมเลยเราจะเห็นภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านประสูติออกมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าวมีดอกบัวรองรับนั่นคือดอกบัวที่เกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้านะคะเกิดพร้อมเกิดขึ้นพร้อมกับท่านเลย แล้วก็ทั้งเจ็ดอย่างนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างมากนะคะอย่างมากอย่างที่หนึ่งคือ ม้ากันทกะเนี่ยเมื่อส่งพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็ตายนะคะ นายชนะนะคะติดตามเจ้าชายสิทธัตถะจน จนเจ้าชายสิทธัตถะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านายชนะก็ยังอยู่ นะคะแล้วก็พระอานนท์ก็ได้เข้าเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาเป็นมาบวชแล้วก็เป็นผู้อุปถากนะคะดูแลพระพุทธเจ้า นางพิมพาเกิดเป็นมเหสีของเจ้าชายเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเกิดลูกที่ชื่อพระราหุล คำว่าห่วงนะคะคำว่าห่วงเกิดขึ้น ที่ตัดสินใจออกบวชเพราะว่าเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่สวยสดงดงามของรูปกายของนางทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เข้าไปมองนางพิมพา นะคะเข้าไปมองพระนางพิมพาแล้วก็ตัดสินใจออกบวช นายชนะเที่ยวเดินประกาศบอกกับภิกษุทั้งหลายว่าถ้าไม่มีนายชนะก็ไม่มีพระพุทธเจ้าเพราะนายชนะเป็นคน ขับพาพระเจ้าออกจากเมือง ภิกษุทั้งหลายได้ฟังก็จึงนำเรื่องกลับทูลพระพุทธเจ้าว่านายชนะได้พูดแบบนี้ พระพุทธเจ้ากลับกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงมอง นายชนะ อย่างเป็นอากาศเถิด เพราะเมื่อมีโอกาสปฏิบัติแล้วยังเดินโอ้อวดอยู่ถือว่าไม่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังและผู้ที่ได้เห็น เมื่อเมื่อภิกษุรูปอื่นเห็นได้ยินสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบอก ก็เลยทำให้ทุกคนมองนายชนะเป็นสุญญากาศเหมือนกัน เพราะว่านายชนะเป็นข้อสอบหนึ่ง ที่พยายามที่จะพูดให้ภิกษุรูปอื่นรู้สึกถึงตัวเอง คือนายชนะโอ้อวดนะคะนายชนะโอ้อวด ความพิเศษของสหชาติเนี่ยมันมีมันมีมันมีความพิเศษอย่างที่หนึ่งคือว่า ทำให้ท่านตัดนะคะทำให้ท่านตัดสิ่งที่ติดกับติดมากับตัวท่านเนี่ยออกไปเป็นต้องเรียกว่าเป็นสมุจเฉทเลย ต้นโพก็มีความพิเศษนะคะต้นโพก็มีความพิเศษ ลูกโพเนี่ยจะเป็นจะเป็นอาหารของนกที่ ที่ มีลูกมากมายนะคะจะตกตกมาก็งอกเลยแม้นกกินเข้าไปแล้วถ่ายมาเป็นถ่ายมาเป็นมูลแล้วต้นโพก็สามารถเกิดขึ้นได้อีกนี่คือความอัศจรรย์ของสหชาตินะคะแล้วก็ ที่ที่เห็นอย่างชัดเจนคือคนส่วนมากจะเป็นเหมือนนายชนะเยอะนะคะ คิดว่าตัวเอง <laughs> คิดว่าตัวเองเอ่อได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ถ้าไม่มีตัวเองก็ ครูบาอาจารย์ก็จะไม่โด่งดังนะคะอันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือนิสัยของมนุษย์ที่ยังไม่ได้ถูกฝึกและยังไม่ได้ถูกขัดเกลาด้วยของพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เราจะเห็นว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง อยู่ในชมพูทวีปเท่านั้น ไม่มีชมพูอื่นนะคะไม่มีในยุโรปไม่มีในอเมริกาหรือไม่มีในฝรั่งเศสแต่มีใน ประเทศที่เรียกว่าอินเดียนะคะพม่าศรีลังกาในชมพูทวีปเท่านั้น นี่นี่คือความอัศจรรย์ในสหชาติเหมือนพวกเราเหมือนกัน เราเราเราเกิดมาไม่มีอะไรติดตัวมาเลยแต่ท่านเกิดมาด้วยบุญญาธิการ นะคะเกิดมาด้วยบุญญาธิการที่ท่านสะสม บุญบารมีไว้จากการให้ทานจากการรักษาศีลเราจะเห็นในสิบชาติของพระองค์ที่เห็นชัดเจนคือบางชาติเนี่ยท่านไม่พูดอย่างเช่น เป็นพระเตมีใบนะคะ ท่านสามารถพูดได้แต่ท่านไม่พูดเพราะว่าถ้าท่านพูดจะทำให้ บิดาท่านต้องฆ่าคนอีกมากมาย เราจะเห็นว่า แต่ละชาติแต่ละชาติของท่านเรา เดี๋ยวแม่ชีจะค้นมานะคะแม่ชีจะค้นมาแล้วจะมาเล่า ให้ท่านฟังในรายการกระจกกรรมนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการกระจกกรรมแล้วนะคะ ขอให้ บุญกุศลที่ได้ ถวายธรรมในรายการกระจกกรรมนี้ส่งผลให้ท่านผู้ชมมีปัญญาใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะคะสาธุค่ะ ในเรื่องของเทศมหาชาติแม่ชีคิดว่าการให้ทานในในขณะที่คนมาฟังเทศมหาชาติมันทำให้จิตเรานะคะยกขึ้นไปเรื่อยๆแม่ชีถวายบุญให้พระเวสสันดร และถวายเป็นปฏิปฏิบัติบูชาให้แก่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยทานนี้